Taking me higher, I'll follow you down if you go down. Now you say you wanna get away, you wanna take me all the way. Might get burned if you get closer to the sun. I want ya. We can burn together, fading into one another. Oh, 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 oh. Oh, don't you know? You're still having to me, baby. We could run free if you do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you.
อืมอืมอยู่นะอยู่นะคนนั้นเขาอยู่นะ
Reach. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.
ใช่ โดนช็อตแรงมากอ่ะ อุ้ย เสียงใหม่ๆปะ เสียงใหม่ๆปะ
ลงมาแล้วเหรอ
โอ้
เฮ้ยทำไมลงมาไวอ่ะ
ก็เสียงคนเดิม เออก็คนเดิม
2 ทุ่มเลยปกติลงมา4 ทุ่ม
ถูก วันนี้วันพุธ ถูก พูดอะไรก็ถูกหมดอะ เอออาหารจะบูด กินให้มันเต็มอะ กินให้มันเต็ม
มันมาวันนี้
โอ้ย จะบ้าตาย เรืออะไรขนาดนั้น โอ้โหพี่ฟองปิดหูหนีอะคิดดูดิ เรือจนเขาปิดหูหนีอะ พอแล้ว พอแล้วขอร้อง ไปอ้วก โสโครกด้วย <laughs> อันละ2 วันอาบทีถูก ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกันในเมือง ฮัลโหลพี่อยู่ไหน
พี่อยู่โรงบาล
โอ้หนูอยากได้รถอะทำยังไงดีอะพี่เข้าเวรเหรอ พี่เข้าเวรแล้วเหรอ
พี่มาตรวจสุขภาพ
อ๋อตรวจสุขภาพ เออพอจะกลับมาเอารถให้หนูได้หรือเปล่า
ทำไม
หนูอยากไปงานเปิดตัวร้านอาหารที่มันเกี่ยวกับมะนาวต่างดุดเอ้ยมนุษย์ต่างดาวอะ
พี่จะกลับไปเมื่อ ทุกอย่างเสร็จแล้ว
โอเคอะ ถ้าใกล้กลับแล้วก็บอกด้วยแล้วกัน หนูน่าจะรอออกไปพร้อมกับพี่ดารุยรอพี่ดารุยตื่น
อืม
โอเค อืม เฮ้ย เฮ้ย โมโห มันก็จะต้องทำเสียงแข็งกับน้องสาวตลอดเวลา เข้าบ้านก่อน เช็คโซเชียลมาด่ะ โซเชียลมาด่ะ ขึ้นไลฟ์ไปแล้วด้วยซ้ำ เฮ้ย อุ๊ยพี่ชายไม่อยู่ ก็คือถ้าไม่เปิดไมค์อ่ะมันก็จะไม่ได้ยินเสียงเราพูดมันจะเหมือนเราเป็นคนใบ้นะทั้งที่เราอาจจะพูดเยอะ เอ้ย ในดิสไง ใช่ปะล่ะ เขาก็จะไม่ได้ยินว่าเราพูดอะไรดูดิ หนูเดซี่เอง เฮ้ยพี่ชายไม่อยู่ จะแอบเข้าห้องพี่ชายตัวเองอะ ไม่แต่งอะไรด้วยซ้ำ โอ้ ไม่รอดเลย ดูห้องก็ปิดไม่หมด คนขี้เหนียวอะเนาะ แต่เขาต้องเก็บตังค์ไว้ให้หนูใช้อะ ใช่วันนี้หนู เดย์สี่หนูกะว่าพรุ่งนี้จะเป็นเดย์ห้าแล้วกะว่าจะเล่นทั้งสองเมืองไปเลยแล้วก็ stream แบบ stream ยาวแต่ว่า จะบันทึกคลิป สลับกันระหว่างสองเมือง แบบบันทึกแล้วก็หยุดบันทึกแล้วก็หยุด ดอลล่าร์ไม่มาดูก่อนนะมันดูหนังในนี้ได้ด้วยนะดอลลาร์ เฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้ donate ตัวเองปะ เปล่าไม่มีอะไร มี
Bob Sky. ด้วย 뭐가 예쁘네.
มีครับ ก็โรเพร้อยมี
Code blue. 아득해진 시야 속에 날 이끄는 너의 voice. Love flow. 낫지 않는 감정들의 hurricane, you're the problem. Perfume shower, make me sweet. Dress on, powder, necklace, cheek. Vibes on. 짙게 칠한 너와 나. 서서히 닿은 눈빛 달라진 something. 이대로 come with me. You can touch my lips, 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 lips. I'm free at 6, 6, 6, 6. Oh, 감각을 따라 널 쫓아 hide and seek. You should tip, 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 tip.
อ๋อเออใช่ต้อง เพิ่มแรม
Just keep it on it. Oh, my eyes, my lips, my soul, my body 완벽해 tonight. Alright. Love in the air, 낯선 공기 위로 chillin'. 과감히 내 쪽으로 끌어 너의 rhythm. 눈이 자꾸 가는 사이 You got something I can like. 아주 작은 손짓에도 you can run away. 깜빡이는 조명 아래 홀리듯이 do the thing. 맡겨봐 on my way. You can touch my lips, hips, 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 hips. I'm free at 6, 6, 6, 6. Oh, 감각을 따라 널 쫓아 hide and seek. We should tip, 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 tip. Just keep it on the shh, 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 shh. Oh, my eyes, my lips, my soul, my body 완벽해 tonight. Right here, you and I 더 깊이 빠져가. 흐트러지는 line 넌 모르게 남겨진 kisses into you. Look in my eyes and say my name. 내 모든 걸 lean on you. 날 해줘 your mind.
เขาเหม่ออยู่
Look in my eyes and say my name. 모든 걸 lean on you. Lean on you. You can touch my lips, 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 lips.
อยากฟังเพลงต่อ
I'm free at 6, 6, 6, 6.
แต่ว่า
Oh, 시작해 나와 어둠 속 hide and seek. You should tip, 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 tip. Just keep it on the shh, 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 shh. Oh, my eyes, my lips, my soul, my body 완벽해 tonight.
Lips, hips, lips, kiss.
เฮ้ย โอเคอะจบพอดี วันนี้มีงาน อึ๊บ อึ๊บ ไปแล้วนะ มาแล้วค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
แต่ว่าพี่ชายหนูเขาไม่อยู่นะคะ อาจจะต้องเรียกแท็กซี่ไปกันเอง
โอเค อืม เรา เรียกแท็กซี่ไหมยังไง
แท็กซี่อยู่แล้ว กว่าเขาจะมาเขาบอกว่า ต้องรอให้เขาตรวจสุขภาพเสร็จก่อน
หมายถึงแท็กซี่น่ะเหรอ
ไม่หมายถึงพี่ชาย
อ๋อ แล้วเรา
หรือเราจะเดินไปเหมือนประมาณว่าถ้าเราเดินออกจากซอยตรงนี้แล้วก็เดินลงไปเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายมันจะมีร้านเสื้อผ้าอยู่นะคะ
เออ
ลองเดินดูก่อนไหมคะ
ก็เดินไปตรงนั้นก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยเรียกจากนั้น
เดินไปชมวิวไป เพราะว่าเหมือนแบบว่าแท็กซี่ช่วงนี้ค่อนข้างให้บริการน้อยนะคะ
ไป ได้น่ะแล้วก็อุ้ยอันนี้ for sale เหรอเนี่ย
ใช่ แต่ก็ยังไม่เห็นคนเขามาซื้อสักทีนะคะ
ดูล่าเหลือเกิน ก็เดินลงไปก่อนก็ได้แล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วเราค่อยเรียกแท็กซี่จากร้านแต่งตัวไป ร้านค้า
เออแล้วพี่หิวหรือเปล่าเราจะได้แวะซื้อแฮมเบอร์เกอร์กันก่อนรองท้อง
อืมพี่อยู่ได้อยู่แบบว่า อาหารยังแน่นประมาณครึ่งท้องอยู่นะ
โอเคค่ะ เออธีมที่เราจะต้องไปเป็นแบบไหนพี่ทวนอีกรอบได้หรือเปล่า
เหมือนจะถ้าจำไม่ผิดเหมือนร้านจะเขียนว่าเป็น อวกาศ กับเอเลี่ยนไหมนะ
เอเลี่ยน
ที่ดูแป๊บน่าจะมีใน
หนูอยากได้อะไรที่มันเดินเร็วๆอ่ะมันมีเดินเร็วๆป่ะ
วายอยู่นะ ไม่ใช่วายเฮวายธรรมดา
เหมือนเลดี้มันจะเดินเร็วนะ เลดี้อะไรสักอย่าง เลดี้เดินเร็วนะเนี่ย เลดี้เฉยๆเลดี้เฉยๆเดินเร็วมาก จริง โอ้เลดี้เฉยๆเดินเร็วสุดๆก้นไม่ทะลุเสื้อด้วย โอ้โห ดูวิว เออเราเหมือนคนรีบยังไงก็ไม่รู้พอดูเวลาโทรศัพท์แล้วมันเพิ่งจะตี 5เหมือนคนจะต้องไปโหย่งหน้าโหย่งผมก่อนไปงานปาร์ตี้เลย
ก็นิดนึงไงแบบว่า ก็ติดตื่นเช้าด้วยนะใช่เพราะปกติแล้ว อย่างพี่ก็เดินทางบ่อยไงช่วงตีห้าก็ถือเป็นช่วงปกติที่ต้อง recheck ของไง
เอิมคิด
แล้วเราปกติตื่นตีห้าบ่อยหรือเปล่า
เอิมไม่ค่อยอะค่ะแต่ว่าวันนี้มันตื่นเร็วเป็นพิเศษ คิดซะว่ามาเดินสูดอากาศข้างนอก
อืมไม่น่าล่ะ ก็จริง
โอ้อันนี้น่าจะมีคนอยู่หรือเปล่าบ้านหลังนี้
ดูดีเนาะ
ก็สวยอยู่นะคะถ้าไม่ขายก็ ถ้ายังไม่ขายไม่มีคนอยู่ก็น่าซื้อ
ติดถนนใหญ่ด้วยเนี่ย
แบบ
เดินทางสะดวก
หนูแอบมีความคิดอยู่นิดนึงว่าถ้าหนูแบบชอบแต่งบ้านแล้วซื้อบ้านไว้อีกสักหลังนึงเปิดเป็นเขาเรียกว่าไงดีคะสตูดิโอไว้
แต่โอ้แต่บ้านหลังนี้ แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยแบบว่าเนี่ย
อะไร
ปลูกพงปลูกผักเพิ่มได้ด้วยนะ
แต่ว่าบ้านนึงเขาปลูกได้แค่สองแปลงอะค่ะ
บ้านหลังนี้ก็สวย
ถ้าซื้อบ้านเพิ่มไว้สักหนึ่งหลังแต่ไม่ได้ปล่อยให้คนอื่นเช่าแต่ว่าแต่งให้สวยๆแล้วทำเป็นสตูดิโอสำหรับถ่ายรูปไว้ให้พวกคนในสังกัด
จริงๆอือฮึ
entertainment ต่างๆมาใช้เวลาถ่ายหนังถ่ายโปสเตอร์หรือไม่ก็
อือฮึ
ถ่าย MV ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดว่าไงอะ
ก็โอเคนะแต่ว่าอาจจะต้องดูภายในบ้านก่อนด้วยว่า มันแบ่งเป็นล็อกได้เยอะแค่ไหนอะไรเงี้ย
เอออย่างล่าสุดบ้านหนูชั้นสองก็ แค่ชั้นสองอย่างเดียวก็ห้าห้องแล้วแบบทำเป็นคล้ายๆออฟฟิศหนึ่งห้องอะไรอย่างนี้เผื่อเขามาถ่ายแบบนิตยสารลุคแบบ
อือฮึ
Girl Boss
อาจจะต้องดูว่าเราต้องการจะขายธีมอะไรนะใช่
อาจจะแบบมินิมอลบ้างหรือแนวแบบเถื่อนๆดิบๆอะไรอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ต้องการหรือเปล่าเพราะว่าเมืองนี้ก็สถานที่ถ่ายรูปก็น่าจะเยอะ
อือฮึ
ที่ที่แสงสีสวยๆก็มีเยอะแยะไปหมดไหนจะพวกอาร์ตแกลเลอรี่อีก
จะคิดเหมือนกัน ส่วนตัวคิดว่าถ้าแต่งบ้านแล้วแต่งให้เช่าน่าจะได้กำไรดีกว่านะใช่
อืมแต่งให้เช่าแล้วก็แบ่งห้องไว้เพราะว่ามันให้เขาเช่าได้ประมาณ5คนให้เขาอยู่รวมกันน่ะ
ใช่เหมือน อ่าใช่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 เหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเฮาส์ ที่เป็นบ้านเช่าน่ะแต่ว่าอยู่กัน
Housemate อะไรอย่างเงี้ยเหรอปล่อยให้เขาเรียกว่ายังไงดีอะ
ใช่ ใช่ housemate ใช่ครับ ประมาณนั้นน่าจะโอเค เขาว่าเขาได้คอมมูคอมมูหนึ่งเพิ่มมาด้วยนะใช่
อืมสมมุติว่าแบบคนละ3,000ต่อสัปดาห์ก็โอเคนะ
ประมาณนั้น
เหมาะสำหรับคนที่แบบเป็น middle class หรือไม่ก็ low class
ก็ลองสามพันเออแล้วก็3,000ต่อสัปดาห์แล้วก็มีอาจจะมีบวกเพิ่มเป็นค่าส่วนกลางอะไรเงี้ยก็เก็บค่าส่วนกลางเผื่อพาเขาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเหมือนที่อันนั้นชอบทำไง
อาจจะต้อง
ที่เขากำลังคิดจะทำใช่
แบบว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ให้เขาไป แต่บางคนเขาก็อยากตกแต่งเองอะหนูว่า
ใช่ ไม่ก็ตูปูเบสพื้นฐานไงอย่างเช่นเตียงเติง
เออเหมือนเราจะเลี้ยวผิดซอยนะคะมันจะต้องตรงไปอีกใช่
ตรงไปอีกใช่ไหม อืมไม่มีเนาะโอเคออกไปข้างหน้ามันเป็นยูนิเวอร์แซลนี่
ถูกมหาลัยถ้ามีบ้านใกล้มหาลัยเออพวกนักเรียนนักศึกษาก็คงจะเยอะไม่ต้องเสียเงินซื้อรถด้วยเดินไปเรียนตอนเช้า
อือฮึ วันนั้นน่าจะเป็นบ้านคนอีกหรือเปล่านะแต่ทางเข้าไกลใช่
อืม ตรงนู้นน่ะเหรอคะ
ใช่
ป้ายมันเขียนว่าอะไรอะ
เอ่อโอ้ย
ต้องใช้โทรศัพท์ซูมดูหรือเปล่า ฮะ
เขียนว่า Your Beautiful Logo น่ะน่าจะยังไม่เป็นของใคร
<laughs> ก็ใช่น่าจะยังไม่เป็นของใครแต่หนูลองโทรบอกพี่ก่อน
แต่ว่าคิดว่าเนี่ย ถ้าสมมุติว่าหนูอยากทำพวกสตูดิโอจริงๆนะ เนี่ยพี่ว่าอะไรอย่างนั้นน่ะ <laughs> อีที่เราเพิ่งชี้ไปน่ะดูเป็นอะไรที่น่าจะเป็นสตูดิโอกว่านะ
ถูกอะสถานที่ก็เยอะ
เพราะมันดูไม่มันจะดูออกแล้วาไม่ใช่บ้านคนน่ะใช่
ก็จริงอะค่ะ
เพราะถ้าเอาไปเอาบ้านคนเป็นสตูดิโอส่วนใหญ่แล้วก็ คิดว่าบางคนก็น่าจะเยาเย้ายวนยวนๆแบบว่า ยืมบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยอาจจะง่ายกว่า
ก็จริงถ้าคนอยู่มานานเขาก็ต้องแต่งบ้านไปแล้วหลายรูปแบบแต่หนูก็แอบคิดนะคะสมมติว่าถ้าหนูแต่งหนึ่งห้องหนึ่งสไตล์ปล่อยเป็นสตูดิโอแล้วในระหว่างที่แต่งอะห้องก็ทำเป็นคลิปโปรโมทไปด้วยว่าเราออกแบบนู่นนี่นั่นเผื่อเราจะได้แบบเปิดบริษัทเกี่ยวกับการออกแบบตกแต่งภายใน
โชว์ อือฮึ อือฮึ แต่ส่วนตัวพี่ว่า ถ้าหนูจะทำจริงๆอะอย่างว่าต้องหาอะไรที่มันอาจจะดูเหมือนสตูดิโอมากกว่าบ้านนะใช่ มันจะได้ดูออกว่าเป็น สตูดิโอนะ ลองไปหาตึกเช่าในเมืองอาจจะมีก็ได้นะ ที่เหมาะเป็นสตูดิโอนะ แล้วก็ อาจจะต้องหาเพิ่มนึงที่จอดรถอะไรอย่างงี้ด้วยไงเผื่อแบบว่าสมมติวันเดียวกันมีคนใช้สตูดิโอ ของเราสองห้องที่เราแต่งไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าคนละเจ้ากันมันก็ต้องมีที่จอดถูกไหม
โอ้ก็จริง ก็ถูกค่ะ แต่แปลนภายในก็น่าจะเลือกได้ไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่น่าจะเลือกแบบเดิมๆคล้ายๆกับแบบบ้าน
อือฮึข้างหลังนี้รั้วสูงจัง
เออเดี๋ยวหนูลองโทรบอกพี่ชายก่อน
บ้านสวยมากเลย แอบส่องแอบส่อง
เข้าได้หรือเปล่าอ่ะ
เข้าได้ด้วยซ้ำนะ <laughs> แต่สวยมากเลยนะ จริงๆพี่ก็นั่งคิดเหมือนกันว่า ถ้าสมมติว่าจะซื้อด้วยเงิน USD เนี่ย เลือกซื้อบ้านไปอาจจะคุ้มกว่าซื้อ
ฮัลโหลพี่
ตัวคอนโดที่เราไปดูเมื่อวาน
หนูกับพี่ดารุยเดินออกจากบ้านมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินลงมาเรื่อยๆเป็นร้านเสื้อผ้าถ้าพี่จะไปรับก็มารับตรงนั้นนะ
อืม
โอเคหรือเปล่า
ทำไมไม่รอพี่ที่บ้าน
อ่ะหนูก็นึกว่าพี่ยังไม่เสร็จหนูก็เลยเดินเล่นน่ะแล้วตอนนี้มันก็แบบ เพิ่ง6 โมงเช้าอากาศกำลังดี
งั้นก็รออยู่ที่ร้านเสื้อผ้าไม่ต้องออกไปไหน
โอเคค่ะ เดอ ไฟแดง ไปกันเถอะค่ะ ปึ๊บ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้
พอร้านเกมเก่า
เสร็จพอดีเลยอะ เอ้า
หืม
ก็เมื่อกี้หนูดูตรงป้ายเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นมือสีแดงพอดี
อืม ถูกพอดีเนี่ย
แต่ว่ามันยังไม่เป็นไฟเขียวเลยด้วยซ้ำอ๋อน่าจะเป็น ฝั่งนี้เลี้ยวมาตรงนี้โอ่เค
ใช เพราะตะกี้ดูแล้วว่าก็ไม่อันตรายกับเราเท่าไหร่
เมื่อกี้พี่ว่าไงนะที่พี่บอกว่าถ้าซื้อบ้านถ้า
อะไร อ๋อเพราะว่าเมื่อวานไปดู
จ่ายเป็นเงิน USD
หมายถึงว่าเมื่อวานไปดูมันก็3,000ใช่ไหม USD แต่ว่าได้ห้องอย่างนั้นน่ะคิดว่า ไปหาซื้อบ้านดีกว่าอืมถึงบิลดิ้งมันเขาเรียกว่าอะไรด้วยความเป็นคอนโดอะเนาะ
ซื้อบ้านดีกว่า
building มันมีให้อยู่แล้วแล้วมันสวยก็จริงแต่ว่า มันปลูกผักไม่ได้นะใช่ พี่สีเขาก็คง
อ๋อ
อาจจะต้องกล่อมพี่สีเรื่องนี้เพราะพี่สีเขาก็คง อยากมีจุด ทำฟาร์มว่าเขาค่อนข้างรักธรรมชาตินะใช่
แล้วทำไมพี่สีไม่ลองไปทำงานเป็นเกษตรกรปลูกผักดู
ให้เขาตื่นก่อนดีกว่านะทุกวันนี้คือ ขี้เศร้ายิ่งกว่าอะไร ร้านอยู่นี่หรือเปล่านี่ร้านอยู่นี่ร้านอยู่นี่
เอ๊ะร้านอยู่ ตรงนี้โอเค ส่ง location ธีมอวกาศจะเป็นยังไงได้บ้าง
Sometimes you're better off dead. There's a gun in your hand and it's pointing at your head. You think you're mad, too unstable, kicking in chairs and knocking down tables in a restaurant in a West End town. Call the police, there's a madman around, running down underground.
อันนี้เหมือนชุดนักเรียนเลย
เขาบอกว่าไม่ตีมอวกาศก็กาแล็กซี่นะใช่
West End town, a dead end world. The East End boys and West End girls. In a West End town, a dead end world. The East End boys and West End girls. West End girls.